กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมกันด้วย วันนี้เราก็อยู่กันในเกม New World กันอีกครั้งหนึ่ง เป็นรูปแบบ closed beta นะครับ ที่ให้เปิดทดลองเล่นก่อนวันที่ 31 สิงหาคมนี้เนาะถามว่า ในคลิปนี้เราจะมาไกด์เรื่องข้อมูลอะไรกันดีกว่า วันนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับการทำ quest นะครับ การที่เราจะมาเมืองนี้ได้นะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องทำ quest ที่บริเวณจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ ตรงจุดที่เราทำตรงแคมป์ไฟเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ตรงนั้นนะครับ พอทำ quest เสร็จปุ๊บ มันจะบังคับนะครับ ให้เรามาที่เมืองใดเมืองหนึ่งบริเวณนั้น อย่างผมนะครับ ผมอยู่บริเวณของเมืองวินบอร์ด เพราะฉะนั้นผมก็จะมาที่เมืองนี้ หรือถ้าทุกคนอาจจะงงๆว่า เฮ้ย ถ้าพี่บอกว่าพี่อยู่วินบอร์ด ผมอยู่ที่อื่นมันก็ไม่เหมือนกันสิ งั้นผมก็ต้องไปวิ่งไปวินบอร์ดใช่ไหม จริงๆไม่ต้องนะครับ คือถ้าคุณอยู่บริเวณของเมืองไหน คุณก็ไปที่เมืองนั้น อ่ะ ในเมื่อเราพูดถึงว่าเรามาที่เมืองแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าเมืองเนี่ย
Greetings and well. Shattered Mount Some.
มันให้ผลประโยชน์อะไรกับเรา
Oh, yeah.
บ้างดีกว่า
Oh, you're quite a hero, bite here's a
เมืองนะครับ เป็นจุดที่ไว้สำหรับทำให้เราสามารถ craft อาวุธ craft ของ craft อุปกรณ์ทุกอย่างได้ เป็นจุด fast travel เป็นจุด save นะครับ ในกรณีที่เรานะครับต้องการ warp กลับเมืองนะ หรือ
Hello there, and welcome.
คุณมาทำ quest หรือคุณมาเข้าร่วมกับฝ่ายนะครับ
If it's true plenty, I'm sure.
ในข้อมูลส่วนนี้
But for the moment, you should take care of
เดี๋ยวผมจะอธิบาย
You must be exhausted.
ไว้ภายในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายนะครับต่อการศึกษาไปด้วยกันนะ
Go and check
โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดสิ่งแรกเลยดีกว่านะครับ สิ่งที่มีความจำเป็นนะครับก็คือ 1 คือระบบโรงแรม ถามว่าระบบโรงแรมมีความสำคัญยังไงนะครับ ระบบโรงแรมเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราจะสามารถทำเป็นจุด set point ได้นะครับ มันจะใช้ในกรณีก็ต่อเมื่อ 1 คุณตาย คุณตายแล้วคุณจะกลับมาเกิดที่นี่ก็ได้ 2 เมื่อคุณต้องการกลับเมือง คุณก็จะสามารถกลับเมืองได้นะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น พอผมพูดอย่างนี้แล้ว พวกคุณคงสงสัยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วทำยังไงล่ะ ถึงจะ set point ได้ แล้วทำยังไงถึงจะ fast travel ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ หน้าตาโรงแรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาโรงแรมก็จะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับ แล้วก็รูปหมีนอนนะครับ ถ้าเรามองดีๆนะครับ หรือถ้าเข้าไปเมืองไหนก็หารูปพระจันทร์เสี้ยวอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทุกๆเมืองจะมีหมดนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเมืองล่างก็ได้นะครับ เมืองล่างก็จะเมืองล่างจะไม่มีนะ อ้าวมีนะครับมีพระจันทร์เสี้ยวอยู่ทุกๆเมืองจะมีอยู่นะครับ อันนี้ผมเข้าใจผิดนิดนึงนะ โอเค คราวนี้เงื่อนไขนะครับ ต่อมาคือคุณจะต้องเข้าไปคุยกับเจ้าของโรงแรมนะครับ แล้วเลือก
Despite times being crazy there, I hear that there are opportunities out there to earn some extra Azov.
Guest Registration นะ ครับ ก็คือการ สมัครไว้ที่ นี้แต่ในที่นี้ผมสมัครไว้ อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมัน
If I had your abilities, I'm not sure I'd waste my time.
เลยไม่มี ผลอะไรทั้งนั้นนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ในกรณีที่ ผมต้องการจะกลับเมืองนะครับ ผมจะกลับยังไงในเมื่อผมอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราดูคลิปนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ การ fast travel มันก็ง่ายใช่ไหมครับ แบบ มันก็คือการกลับเมือง มันก็คือการ fast travel เนาะแต่ว่ามันยังไม่ใช่การ fast travel แบบเลือกจุด ไปไหนก็ได้นะครับ อ่ะ ไหนๆเราก็พูดเรื่องการ fast travel แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดต่อเลยแล้วกันนะครับ ว่าการ fast travel อีกแบบหนึ่งคืออะไรนะ อันนี้ที่เราพูดไปอย่างแรกคือการกลับเมืองนะ คือการวาร์ปกลับเมือง แต่ถ้าเราต้องการวาร์ปจากเมืองไปที่อื่น เราจะทำยังไงนะ การที่เราจะไปที่อื่นนะครับ เราจะต้องมาที่แท่นวาร์ปนะครับ ในกรณีนี้ในเมืองเนี่ยมันจะชอบไม่บอกนะครับ ว่าแท่นวาร์ปมันอยู่ที่ไหน คุณต้องเดินหาเองนะ คุณต้องเดินหาเองแล้วคุณจะรู้ว่าแท่นวาร์ปมันหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้ว การวาร์ปมันจะเป็นยังไงถ้าเราใช้วิธีการวาร์ปนะครับ อ่ะ คราวนี้ให้เข้าไปเลยนะครับ แล้วกด E พอกด E เนี่ย เรานะครับ เราจะสามารถวาร์ปไปจุดที่เราเคยสำรวจมาแล้วนะครับ จุดที่เราเคยสำรวจมาแล้ว เราจะถึงสามารถวาร์ปไปได้นะครับ อย่างข้างล่างผมสามารถวาร์ปไปได้นะครับ มันก็จะขึ้นว่า fast travel เหมือนกัน แล้ว การ fast travel มันเสียอะไรไหม มันเสียครับ มันจะเสียเรื่อง Assault นะครับ ถามว่า Assault เนี่ยมันหาได้จากไหน เฮ้ย มันหาได้จากไหนอะพี่ ผมไม่รู้อะแล้วอย่างนี้ถ้าผมไม่มีผมจะหาได้จากไหน อย่างแรกเลยนะครับ คือคุณ ต้องไปทำ quest คุณทำ quest คุณได้แน่นอน Assault นะ มันจะเป็นขวด เดี๋ยวผมอาจจะให้ดูไม่ชัดเจนนะครับ ให้ดูขวดอย่างนี้ดีกว่า นะครับ หน้าตาขวดมัน อันนี้ก็เป็น Assault เหมือนกัน เราสามารถกดใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เราไปฆ่ามอนหรืออะไร มันก็มีโอกาส drop เหมือนกันนะครับ หรือถ้าทำ quest กับ NPC นะครับ ในเมืองก็สามารถได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณไปหา resource ไม่ว่าคุณจะ ไป ตัดต้นไม้ ไป ขุดหิน ไปล่าสัตว์ คุณก็มีโอกาสได้เหมือนกัน แต่ในที่นี้เครื่องมือคุณเนี่ย จะต้องมีการอัปเกรดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆภาษาบ้านๆนะครับ คือคุณต้อง craft item มาใหม่ก่อนนะครับ แล้วเพิ่ม mod เข้าไปนะ ส่วนในที่นี้ mod มันจะสุ่มนะครับ มันจะมีโอกาสสุ่มว่าคุณจะได้ Assault หรือเปล่า อย่างผมเนี่ย ขวานไว้ตัดไม้นะครับ ผมก็ทำการเพิ่ม mod เข้าไปนะครับ ให้มันมีโอกาส 34% ที่เมื่อเราตัดไม้ไปนะครับ เราจะ ได้รับ1 Assault แต่มันจะนานนะ มันจะนานวิธีนี้ผมไม่แนะนำ ผมแนะนำว่าให้คุณไปทำ quest ซะดีกว่า แล้วคุณก็จะได้นะครับ แต่ถ้าสงสัยว่ามันทับครับยังไงนะ เดี๋ยวอันนี้ ผมก็บอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าไหนๆเราก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราพ่วงไปเลยดีกว่านะครับ การที่เราจะ craft พวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เรานะครับ พวกอุปกรณ์แบบ ใช้พวกการเก็บเกี่ยวตัดไม้แล่สัตว์ขุดแร่นะครับ เราจะมาทำที่โต๊ะ เวิร์กช็อปนะครับ สัญลักษณ์เวิร์กช็อปเป็นยังไงนะครับ เป็นรูปนี้นะ ปืนแล้วก็ธนูไขว้กันนะครับ นี่คือสัญลักษณ์เวิร์กช็อป อ่ะ คราวนี้ ให้เรากดเข้าไปใช้นะครับ แล้วเลื่อนลงมาเนี่ย คุณก็จะเห็นว่า มันก็จะมีเครื่องมือนะครับไอ้ที่บอกว่าเป็น tool เนี่ย อันนี้คือระดับแรก แต่ในที่นี้ผมใช้ระดับ2 เพราะฉะนั้นผมก็ จะสามารถ craft ได้นะครับ เพราะว่าผมก็มีของนะ แต่เราจะทำยังไงให้เป็นสีเขียวล่ะ คุณสงสัยใช่ไหม ก็ใช้ Assault นี่ครับ ได้จากการทำ quest นะ ได้จากการทำ quest แล้วก็ การที่เรานะครับ จะทำให้อาวุธเป็นสีเขียว คุณต้องเพิ่มมันไปครับ แล้วมันจะการันตีว่าอาวุธเป็นสีเขียวแน่นอน และแน่นอนว่าถ้าคุณ craft ออกมาคุณจะได้ perk ครับ แต่ perk ที่ว่าเนี่ยมันก็สุ่มครับ เพราะว่า perk ที่ผมใช้เนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ ผมเอาไว้ใช้แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน อย่างผมเนี่ยต้องการตัดไม้ให้ได้ Assault ผมก็ พยายามสุ่มไม่ได้ หรือผมต้องการขุดแร่แล้วต้องการแบบว่าได้ rare item พวกแร่เนี่ย ผมก็ ใช้ mining lucky นะ แต่ถ้าผมต้องการแล่สัตว์ และแบบให้ได้หนังที่แบบโคตร rare เลยนะครับ ผมก็ใช้ skinning luck นะ luck เคียวล่ะ ผม ก็ต้องการให้ได้แบบ rare item ผมก็เลยใช้ Heavenly Luck นะ ทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกันนะครับ ยกเว้น Assault Staff นะครับ อันนี้เป็นของ quest ที่เอาไว้เปิดดันนะ เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที โอเค ในที่นี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าการหา Assault มันหายังไงนะ คราวนี้ในเมื่อเรามี Assault แบบ เยอะๆแล้วนะครับ ว่าต้องการใช้ยังไง เฮ้ยพี่ผมต้องการ warp ไปที่อื่น แต่ผม warp ไม่ได้ คุณต้องไปสำรวจ map ก่อนนะ คุณต้องไปสำรวจ map ไม่งั้นคุณก็ warp ไม่ได้ แล้วคุณก็จะมาบอกผมว่าพี่ผม warp ไม่ได้ พี่ผม warp ไม่ได้ มันก็ warp ไม่ได้จริงนะครับ มันมี 2 กรณีนะครับ ว่าคุณจะ warp เนี่ย คุณจะ warp ไปที่เมืองก็ได้ หรือคุณจะไป warp ตามจุด checkpoint ตาม map ก็ได้เหมือนกันนะ อย่างที่นี้ผมก็มีจุด checkpoint ตาม map ที่มันเป็นขึ้นอะไรเอ่ยนะครับนะ ที่เป็นขึ้นอะไรเอ่ยแบบนี้ ในกรณีนี้คุณต้องไปสำรวจเองนะครับ แล้วคุณจะเจอว่ามันบางทีมันอาจจะเป็นจุด fast travel ก็ได้เหมือนกันนะ ตามนี้ โอเคนะครับ ก็พูดไปแล้วนะครับว่า Assault หายังไง Fast Travel เสียอะไรนะครับ อย่างอันเนี้ยผมถ้าผม fast ไปผมจะเสีย Assault 60 นะครับนะอัตรานี้นะครับ โอเค คราวนี้เราก็พูดในส่วนของการ Fast Travel แล้วก็ Workshop ไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ต่อเลยแล้วกันนะครับ สิ่งต่อมานะครับ เป็น ที่แปรรูปหนังนะครับ หนังเนี่ย มันมีความสำคัญยังไง มันมีความสำคัญตรงที่ว่าเราเนี่ยจะเอาหนังนะครับ มาอัปเกรดเป็นขั้น 2 นะครับ มันใช้สำหรับในการ craft พวก เสื้อหรือว่าพวก ของใช้เนี่ยมันก็มีความจำเป็นครับ หรือส่ง quest นะครับอันนี้ก็จะมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ พวกหนังนะ โอเค เราพูดถึงหนังนะครับ ต่อมา เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการปรุงยา การปรุงยานะครับ หรืออักเน่นะครับ การปรุงยามีความสำคัญยังไง มันจะช่วยเพิ่มเลือดให้กับคุณนะ เพิ่มเลือดให้กับคุณแน่นอนว่าสูตรมันก็เราก็ต้องไปฟาร์มมาจากในป่า ฟาร์มมาจากในป่า แล้วพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยัง craft ไม่ได้นะครับ พวกของป่าทั้งหลายแหล่พวกที่เป็นต้นไม้นะครับ เก็บมานะครับ ก็สามารถ craft ยาได้เหมือนกัน ส่วนน้ำเนี่ยหาได้จากบ่อน้ำไปในเมืองครับ มันมีแน่นอน เดี๋ยวผมพาไปดูบ่อน้ำก็ได้นะครับ บ่อน้ำหรือลำธารเก็บได้หมดนะ เนี่ยถ้าผมลงมาเก็บน้ำไปนี้นะครับ ลงมาเก็บน้ำไปนี้ ผมก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเก็บไปดูเลย นะครับ ผมก็จะได้เป็นถังน้ำมานะครับบวก12 water แล้วผมก็สามารถไป craft ได้เหมือนกัน นะครับ โอเค เราพูด ตรงนั้นไปแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการปรุงยานะครับ คราวนี้เรามาพูดเกี่ยวกับการปรุงอาหารดีกว่านะครับ ว่าปรุงอาหารมีความสำคัญยังไงนะ ปรุงอาหารนะครับ มันจะชื่อว่า kitchen นะครับ kitchen ก็คือหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีพวกเนื้อนะครับ ให้คุณมาแปรรูปมา เนื้อเนี่ย เวลาเราไปล่าสัตว์มานะครับ เวลา craft นะครับ แนะนำให้ดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่ามีแล้ว craft มั่ว แล้วคุณจะเสียใจตอนหลังก็ไม่ทันแล้วนะครับ ถ้าเราเป็นสายตีระยะไกล เราต้องการเลือดแต่เราไม่ต้องการ mana คุณก็ craft light ration นะครับ light ration พวกเนื้ออะไรพวกเนี้ยคุณสามารถเอามา craft ได้ แน่นอนว่ามันจะ regen เลือดคุณนะครับ แต่ถ้าคุณ เอาเนื้อไป craft เป็น mana regen แล้วคุณเล่นสาย ธนู ปืน หรือว่า พวกระยะประชิด แล้วคุณไม่ได้ใช้ mana คุณพลาดนะครับ อันนี้คุณพลาดเองนะ ผมถือว่าผมบอกคุณแล้วนะครับ แน่นอนว่าอาหารก็จะมี 2 ระดับนะครับ ก็คือการย่างเนื้อธรรมดากับการทำซุปนะ มี 2 อย่าง แล้วแต่นะครับว่าคุณจะ craft ยังไง ส่วนอาหารอย่างอื่น คุณไปศึกษาเอาเองแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็อธิบายคร่าวๆนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับการถักทอนะครับ ถักทอหรือคือการพวก เอาพวกหญ้าอะไรพวกนี้มาถักทอให้แบบเป็น ลินินนะครับ ถามว่าลินินมีความสำคัญยังไงเอาไว้สำหรับทำเสื้อนะครับ หรือส่ง quest มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องต้นหญ้า เดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีนะครับ ใน episode หน้านะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับ เสื้อนะครับ ในเมื่อเราพูดลินินไปแล้วนะครับ เราก็มาเลยมาเข้าหมวดเสื้อดีกว่า หมวดเสื้อเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมีการใช้ลินินนะครับ เป็นของ tier 2นะ ถ้าคุณอยากได้เสื้อดีนะ เสื้อดีของดีคุณครับนะครับ ในที่นี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณอยากได้ จากสีขาวนะครับ ไปสีเขียว คุณก็ใช้แอสซอดนะครับ อย่างตอนนี้ผมจะใช้แอสซอดนะครับ 15 มันก็จะเขียวใช่ไหมครับ แต่ผมต้องการให้เป็นสีฟ้า ผมก็ต้อง ใช้ไปอีก 30 เป็นแอสซอดนะครับนะ30 แอสซอดเพื่อเอาเป็นสีฟ้านะครับนะ โอเค ตามนี้นะครับ นี่คือเสื้อนะ อันนี้ถ้าคุณในกรณีที่คุณมีวัตถุดิบแล้วคุณต้องการจะ craft คุณก็มา craft เอาแล้วกันนะครับ ต่อมา เป็นสิ่งที่เอาไว้แปรรูปไม้นะครับ ถามว่าแปรรูปไม้มีความสำคัญยังไงนะ แปรรูปไม้เนี่ยมีความสำคัญมากคือไว้ส่ง quest board นะครับ ในกรณีที่คุณต้องไปตัดไม้มาแล้วแบบ ผมต้องการที่จะหาไอ้ไม้ timber เนี่ย ไอ้ timber เนี่ยสำคัญมากเลยครับนะ แต่ว่าคุณอย่าเอา greenwood ไปแปรรูปนะครับนะ ในกรณีนี้ถ้าคุณแบบ ขัดสนจริง คุณก็เอา greenwood ไปครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไร ผมก็พูดลอยๆไปเท่านั้นนะครับนะ เดี๋ยวที่เหลือคุณก็ไปศึกษาเองนะฮะ อันนี้ก็พูดส่วนไม้ไปแล้วนะครับ ต่อมาเราพูดในส่วนหินนะครับ เครื่องแปรรูปหินนะครับนะ stone cutting นะครับ table นะ stone cutting table ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ craft พวกหิน การ craft พวกแร่นะครับ พวก gem พวก gem นะครับ เราสามารถ craft ได้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่พวกอาวุธที่มีสล็อตนะครับนะ ในที่นี้ผมไม่มีตัวอย่าง เดี๋ยวขอไปดูนัสนูก่อน ไปดูนัสนูก่อน เห็นไหมครับว่าธนูผมนะครับมีการใส่นะครับ ใส่ไว้อยู่นะครับเห็นไหมครับว่ามีการ ใส่จิมเขียวไว้อยู่แต่ในนี้มัน drop นะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าวิธีการใส่มันใส่ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาพูดใน EP ครั้งต่อไปนะครับในเมื่อเราพูดเกี่ยวกับการใช้เครื่องตัดหินแล้วนะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับการ หลอมกันก่อนนะครับ การหลอมมีความสำคัญยังไงพวกแร่นะครับที่เราไปขุดนะครับ จะสามารถเอามาหลอมได้นะครับ พวก ingot มีความสำคัญมาก silver มีความสำคัญมากนะครับพวกนี้เอาไว้แปรรูปนะครับนะ พวกแปรรูปหน้าตาสัญลักษณ์เครื่องหลอมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคต่อมาเราพูดถึงหลอมเราต้องพูดถึงการตีบวกนะไม่ใช่ตีบวกพูดผิดนะครับการ craft อาวุธนะครับผมพูดผิดนะครับหรือคือ forge นะครับคือการ craft อาวุธนะครับการ craft อาวุธเนี่ยมันก็จะ craft เกี่ยวกับพวก มีดดาบโล่นะครับของมีคมทั้งหลายแหล่นะครับไม่รวมธนูนะไม่รวมธนูเพราะฉะนั้น ถ้าคุณต้องการ craft พวกปืนธนูคุณอย่ามา craft ที่นี่นะครับเพราะว่ามันไม่มีคุณ craft เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่า มันไป craft ที่ไหน ถ้ามันจะ craft นะครับมันจะไป craft ที่เวิร์กช็อปตรงนี้ครับ หน้าตาเวิร์กช็อปมันจะเป็นแบบนี้อย่างที่ผมพูดตอนแรกนะครับที่เอาไว้สำหรับ craft พวก เครื่องไม้เครื่องมือเอาไว้สำหรับการเก็บเกี่ยวนะ หน้าตาพวกปืนพวกธนูประมาณนี้ครับ นี่ สามารถ craft ได้ที่นี่นะครับ โอเคและอย่างสุดท้ายนะครับท้ายและท้ายสุดนะครับที่ผมจะพูดเกี่ยวกับระบบภายในเมืองนะครับ คือการ trade พูดผิดนะครับการซื้อขายระหว่างผู้เล่นนะครับ ทุกๆเมืองนะครับก็จะมี พ่อค้านะครับมาตั้งร้านนะครับแล้วให้ผู้เล่นนะครับเอาของไปขายได้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะกดใช้ดูแล้วกันนะครับนะสมมุติเนี่ยผมต้องการซื้อธนูนะธนูหรือว่าซื้ออาวุธนะผมต้องการใช้ธนูนะครับธนู โบนะครับ แบบสีแบบดีๆหน่อยนะสีดีๆหน่อย ก็ เดี๋ยวคลิกก่อนนะครับนะคลิกก่อนโอเคแล้วผมก็จะเลือกนะครับ Reality นะครับดูซิว่ามีแบบ rare ไหมครับอ้าวมี rare นะครับและยังไม่เจาะด้วยนะครับนะแต่เป็นธนูอินนะครับซึ่งผมไม่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับนะเพราะฉะนั้น คุณก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับเรื่องการซื้อขายนะครับโอเค รูปแบบเมืองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับใครนะครับที่ ต้องการนะครับนะที่จะ มา ศึกษาเรื่องระบบเมืองผมก็อธิบายไปแล้วนะครับระบบเมืองมันก็ง่ายๆไม่ยากนะครับนะไม่ยากแค่เพียงคุณเข้าเมืองกด M นะครับนะแล้วคุณก็อยากรู้ว่าสิ่งของแต่ละนั้นสิ่งของนั้นๆอยู่ที่ไหนคุณก็หาเอาเลยครับสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์นู้นสัญลักษณ์นี้ถ้าคุณหาอยากได้ ที่ craft อาวุธคุณก็ไป smelter ไม่ใช่พูดผิดนะครับถ้าคุณต้องการหลอมคุณก็ไป smelter ถ้าคุณอยากตีอาวุธคุณก็ไป forge ถ้าคุณอยากจะทำธนูคุณก็ไปเวิร์กช็อปถ้าคุณอยากทำอาหาร คุณก็ไป kitchen นะครับนะ อันนี้ผมก็ย่อๆนะครับนะ ประมาณนี้นะ ก็หวังว่านะครับนะข้อมูลนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนแล้วกันนะสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าแล้วกันนะครับนะในกรณีที่หลายๆคนไม่รู้จริงๆนะครับ ผมก็บอกไปแล้วแล้วกันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะไงผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อยู่ดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะครับ See you ละกัน